สอง
สวัสดีค่ะท่านนักลงทุนยินดีต้อนรับกลับสู่รายการวิพากษ์หุ้นอีกครั้งนะคะกับดิฉันธัญญาสุทวีปราโมชานนท์ค่ะสำหรับหุ้นที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะเป็นหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลค่ะได้แก่หุ้น BGH หรือบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชนหุ้น BH หรือบริษัทโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จำกัดมหาชนและหุ้น BCH หรือบริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชนค่ะรวมทั้งภาพรวมของกลุ่มโรงพยาบาลด้วยค่ะสำหรับประเด็นที่น่าสนใจประเด็นแรกนั้นนะคะเรามองว่าค่ะ เราประเมินว่ากลุ่มโรงพยาบาลนะคะจะยังคงแข็งแกร่งท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่อ่อนตัวลงโดยแม้ภาวะเศรษฐกิจในประเทศอ่อนตัวลงแต่เราคาดว่ากลุ่มโรงพยาบาลจะยังมีผลประกอบการที่ดีอย่างต่อเนื่องในครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนื่องจากธุรกิจโรงพยาบาลถือเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ของการดำรงชีวิตนอกจากนี้คนไข้ส่วนใหญ่ของ BH และ BGH เป็นกลุ่มผู้มีรายได้ระดับสูงซึ่งไม่ได้รับผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจที่อ่อนตัวลงขณะเดียวกันคนไข้บางกลุ่มของ BCH เป็นคนไข้จากโครงการประกันสังคมของรัฐบาลซึ่งไม่ได้รับผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจเช่นกันเราประเมินกำไรสุทธิของกลุ่มในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะขยายตัวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ สำหรับประเด็นที่สองนั้นจำนวนคนไข้ต่างชาติมีการฟื้นตัวเร็วกว่าที่คาดไว้และทางโรงพยาบาลต่างๆมีการเพิ่ม capacity เพื่อรองรับความต้องการที่มากขึ้นทั้งนี้แม้มีการประกาศกฎอัยการศึกแต่จำนวนคนไข้ต่างชาติก็ทยอยกลับเข้ามารับการรักษาพยาบาลในประเทศไทยตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาซึ่งก็เร็วกว่าที่เราคาดการไว้เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบทางการเมืองคลี่คลายลงและค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลในไทยยังถูกเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนอกจากนี้โรงพยาบาลต่างๆทั้ง BGH BH และ BCH ล้วนเพิ่ม capacity เพิ่มเติมเพื่อรองรับความต้องการใช้บริการของผู้ป่วยที่มากขึ้นรวมทั้งมีเป้าหมายทำ เอ็ม แอนด์ เอ ในอนาคต ด้านประเด็นที่สามนั้นเราแนะนำ Market Weight สำหรับกลุ่มโรงพยาบาลโดยจากการที่กลุ่มโรงพยาบาลยังแข็งแกร่งท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่อ่อนตัวลดลงและสถานการณ์ความไม่สงบทางการเมืองส่งผลกระทบเพียงเล็กน้อยกับผลประกอบการของกลุ่มโรงพยาบาลเท่านั้นทำให้ราคาหุ้นของกลุ่มโรงพยาบาลเหล่านี้ปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องอีกทั้งกระแสข่าว เอ็ม แอนด์ เอ ยังช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับบริษัทในกลุ่มโรงพยาบาลส่งผลให้มีเพียงหุ้น BGH เท่านั้นที่น่าสนใจขณะที่หุ้นตัวอื่นได้เกินราคาพื้นฐานแล้วเราจึงคงคำแนะนำ Market Weight สำหรับหุ้นในกลุ่มนี้ค่ะ เราแนะนำซื้อหุ้น BGH ด้วยราคาพื้นฐานที่ ยี่สิบสอง บาทโดยคาดว่าผลประกอบการของบริษัทจะกลับมาเติบโตได้อีกครั้งหลังจากที่สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างดีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และคาดจะเติบโตขึ้นต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด อีกทั้งดีล เอ็ม แอนด์ เอ จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับ BGH อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้การที่ ไอ เอส เอช Healthcare ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่มาเลเซียต้องการจะถือหุ้น สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใน BGH ก็จะส่งผลดีในแง่การขยายเครือข่ายโรงพยาบาลไปยังภูมิภาคมากขึ้น ขณะที่แนะนำถือ BH ด้วยราคาพื้นฐานที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท และแนะนำขาย BCH ด้วยราคาพื้นฐานที่ เจ็ด บาท ค่ะ แล้วกลับมาพบกับรายการวิพากษ์หุ้นอีกครั้งในวันอังคารหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ
UOBKayHian, your trusted financial partner.